อย่าลืมนะครับ ก่อนการล้างแอร์ทุกครั้งต้องทำการปิดเบรกเกอร์เพื่อตัดกระแสไฟฟ้าออกทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัย เปิดฝาด้านบนของคอยล์ร้อนออกมาโดยการใช้ไขควงหมุนสกรูออกมานะครับ ใช้พลาสติกคลุมส่วนที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า ทางด้านขวามือตรงนั้นเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ห้ามโดนน้ำ ป้องกันเวลาที่เราใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงอาจจะมีน้ำกระเด็นเข้าไป อีกส่วนหนึ่งที่ต้องคลุมไว้ก็คือส่วนของมอเตอร์พัดลมนะครับ ที่อยู่ด้านในตรงกลางของคอยล์ร้อนใช้พลาสติกคลุมเช่นเดียวกันนะครับ ปรับหัวแรงดันน้ำให้เป็นแฉก ฉีดทำความสะอาดฝาครอบคอยล์ร้อนทั้งด้านนอกด้านใน ฉีดแผงครีบระบายความร้อนของคอยล์ร้อน การฉีดให้ฉีดขนานไปกับแนวของครีบระบายความร้อนนะครับ เราจะเริ่มฉีดที่ด้านในก่อน หลังจากนั้นเราจะไปทำการฉีด ล้างตรงส่วนของด้านนอกแผงระบายความร้อนนะครับ เราจะฉีดจนกว่า ไม่มีโคลนหรือคราบสิ่งสกปรกสีดำ ไหลออกมาจากส่วนด้านล่างของคอยล์ร้อน ใช้โบลเวอร์เป่าลมเพื่อ ไล่ความชื้นให้แห้งสนิท โดยเฉพาะ ตรงส่วนที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเช่น ตรงมอเตอร์ พัดลมนะครับ และ ด้านขวามือที่เราคลุมผ้าพลาสติกไว้ตรงนั้นจะเป็นส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้า อาจจะมีละอองน้ำกระเซ็นเข้าไปในขณะที่เราใช้เครื่องฉีดล้างแอร์ได้นะครับ ตรงนี้ต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษปิดฝาครอบคอยล์ร้อน ใส่น็อตยึดทุกตัวที่เราถอดออกไป เพียงเท่านี้แอร์ของเราก็จะกลับมาทำงานเต็มประสิทธิภาพและประหยัดไฟมากขึ้นกว่าเดิมแล้วล่ะครับ